สวัสดีครับ วันนี้ต้นปาล์มพามาแอวสกายวอล์กแม่สายหรือ วัดดอยเวา โอ้สะพานยาวมากเลย โอ้ทางเข้านี่พญานาค นี่ต้นปาล์มมาถ่ายรูปคู่กับแมงป่องครับโอ้ ตัวใหญ่มากเลยโอ้สวยมาก เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันนะครับ รอ นี่โอ้ เดินไปเรื่อยๆเลยครับเดี๋ยวก็ ถึงแล้วนะครับ โอ้ นี่ ถึงแล้ว นี่ผู้ใหญ่ห้าสิบต้นปาล์มยี่สิบห้านะครับนี่ได้ตั๋วกันมากันแล้วนะครับ โอ้ เยอะมากเลย เราก็ได้ถุงเท้ากันมาแล้วนะครับ โอ้ ได้มาแล้วเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปขึ้นสกายวอล์กกันนะครับ
เดินไปตามทางเดินเลยนะครับ เขาจะมีที่นั่งให้สวมถุงเท้าขึ้นสกายวอล์กนะครับ
อื
นี
ม
่
นี่ จะถึงที่ใส่ถุงเท้าแล้ว โอ้ อลังการเวอร์ โอ้ นี่ที่นั่งของสกายวอล์กนะครับ ที่ให้เขาใส่ถุงเท้านะครับ เราก็มาเจอที่ขึ้นสกายวอล์กกันแล้วนะครับพวกเราก็มาขึ้นกันเลยนะครับ นี่ต้นปาล์มเดินเร็วมากเลยโอ้สะพานกระจกยาวมากโอ้ สวยมากเลยครับสวยสวยโอ้ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ เนี่ยภูเขาสวยต้นปาล์มก็ยืนอัก โอ้ ทางนู้นเป็นพม่านะครับ โอ้ ยี่สิบบาทนะครับ กลางเป็นก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้ มีหลายรูปแบบนะครับ นี่ครับฝั่งนู้นก็เป็นพม่านะครับ โอ้โห อือหือนี่ถ่ายรูปก่อนให้ป๊อปถ่ายรูปให้นี่ค่ะ อือหือ ยาวมากสกายวอล์กยาวมากเลยครับ อู้ ขอถ่ายรูปก่อนนะครับก่อนที่จะลงไปนี่ครับจะลงไปกันแล้ว ถอดถุงเท้าก่อนนะครับ อู้แล้วก็เดินลงไปนะครับ แล้วมาขอพรนะครับ อู้ เราสายมูครับขอทุกเทพครับโอ้โห ถึงก้อนแหม โอ้โห หลายแล้วเราก็มาเดินเล่นก่อนจะกลับนะครับ โอ้ เต็มเลย โอ้ ใหญ่มากเลยแล้วต้นปาล์มก็ได้นี่ขี้ควงแขวน โอ้เราก็มานั่งเล่นกันหน่อยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนทำบุญลงศพนะคะ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณ องค์เทพต่างๆเยอะเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นครูบาบุญชุ่มนะคะ มีด้ายแดงครูบาด้วย อันนี้ก็จะเป็น จุดถ่ายรูปสกายวอล์กสวยๆ เออ
เราจะลงไปแอวกาดดอยเวากันแล้วนะเดี๋ยวเราแวะถ่ายรูปกันสองสามรูปก่อนนะครับ ไปกัน นั่นต้นปาล์มเห็น เค เอฟ ซี แบบแบบ เค เอฟ ซี หน้าด่านนะครับนอน อืม เค เอฟ ซี อยู่ที่ไหนต้นปาล์มก็ต้องไปอยู่ที่นั่นให้ได้ เดินมาถึงแล้วนะครับ โอ้โห น่ากินอ่ะอือหือ อู้ โอ้ เค เอฟ ซี นะครับโอ้ตาฝาดโอ้ไม่ใช่ของจริงนี่โอ้ มาสั่งกันเลย เราสั่ง เค เอฟ ซี แล้วนะครับเราตอนนี้เราก็มานั่งรอนะครับคนจีนก็ทักต้นปาล์มว่านี้ห่าว ต้นปาล์มก็ทักว่าสบายดี นี่ เค เอฟ ซี ต้นปาล์มได้แล้ว โอ้เดี๋ยวเราก็กำลังจะไปกดน้ำกันนะครับ ต้นปาล์มก็จะเอาเป๊ปซี่นะครับโอ้ กุ๊บกุ๊บอืมอร่อย บายบายเดี๋ยวต้นปาล์มขอช้อปปิ้งที่ตลาดดอยเวาก่อนนะ โอ้ขอบคุณนะคะที่มาดูคลิปต้นปาล์มจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย